ที่ประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีการพิจารณาคดีต่างๆตามกำหนดการที่สำนักงานได้บรรจุระเบียบวาระไว้รวมทั้งพิจารณาคำร้องกรณีที่นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เข้าชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 เพื่อขอส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าสิ้นสุดลงของตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 2 และมาตรา 158 วรรค 4 หรือไม่รวมทั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำสั่งเนื่องจากเห็นว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งสำคัญของการบริหารราชการแผ่นดินทั้งนี้มีรายงานการประชุมเสร็จสิ้นแล้วโดยศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ 9-0 รับคำร้องไว้วินิจฉัยขณะเดียวกันตุลาการมีเสียงข้างมาก 5-4 ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยโดยคาดว่ากระบวนการพิจารณาจะแล้วเสร็จภายใน 1 เดือนค่ะขณะที่ผู้สื่อข่าวรายงานโดยมีการอ้างคำพูดของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีที่มีการนำแสดงชาร์ต PowerPoint อธิบายให้คณะรัฐมนตรีฟังเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาถึงแนวทางการพิจารณาข้อเท็จจริงและการพิจารณาประเด็นการดำรงตำแหน่งวาระ 8 ปีของนายกรัฐมนตรีอย่างละเอียดโดยนายวิษณุได้อธิบายขั้นตอนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญคือไม่รับเรื่องและรับเรื่องหากรับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญอาจส่งมายังรัฐบาลให้ชี้แจงและอาจสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่สั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่และหากศาลสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจะทำหน้าที่รักษาการแทนและปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับครม.รวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ค่ะ สถานการณ์น้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบว่าเขื่อนเจ้าพระยายังคงระบายน้ำอยู่ที่ 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนที่เขื่อนพระราม 6 ระบายน้ำอยู่ที่ 456 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านหน้าโบราณสถานวัดชัยวัฒนาราม ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นซึ่งเหลืออีกไม่ถึง 40 เซนติเมตรจะเสมอแนวตลิ่ง โดยทางกรมศิลปากรได้ติดตั้งแนวเขื่อนเป็นที่เรียบร้อย สามารถรับน้ำได้สูงกว่า 1 เมตร 50 เซนมีการเฝ้าระวังอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมกับมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมจากของระบบของกรมศิลปากรและของกรมชลประทาน ส่วนโบราณสถานสำคัญตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้มีการวางแนวเขื่อนจนเสร็จเช่นวัดธรรมารามวัดกษัตราธิราชวรวิหารพระอารามหลวงสามารถรับสถานการณ์น้ำได้ขณะที่การเดินเรือหลังจากเมื่อวานมีเหตุเรือบรรทุกสินค้าชนต่อหม้อสะพานจึงให้ลดการลากจูงจากเดิม4พ่วงให้เหลือเพียง3พ่วงและต้องมีเรือต่งท้ายในช่วงที่เป็นทางโค้งของแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะระดับน้ำแรงเกรงว่าจะเกิดอันตรายโดยเฉพาะบริเวณ3แยกทางโค้งแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักไหลมารวมกันกระแสน้ำไหลแรงเรือยนต์ลากจูงเรือบรรทุกสินค้าต้องเพิ่มความระมัดระวัง ในส่วนพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำถูกน้ำท่วมแล้ว 6 อำเภอ ได้แก่อำเภอบางบาน เสนาผักไห่ บางไทร บางปะอิน และพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำพื้นที่ริมตลิ่งเท่านั้น ในส่วนเขตเศรษฐกิจยังไม่มีน้ำท่วมค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา โดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวในรัฐบาลวอชิงตัน ว่าทำเนียบขาวเตรียมมอบความสนับสนุนด้านอาวุธชุดใหม่ให้แก่ยูเครน โดยเพิ่มอีก 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 18,540 ล้านบาท โดยจะเน้นไปที่เครื่องกระสุน และอาวุธป้องกันที่มีพิสัยการทำระยะกลางทั้งนี้นับตั้งแต่การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนประทุเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รัฐบาลวอชิงตันของประธานาธิบดีโจไบเดนมอบความสนับสนุนด้านอาวุธให้แก่รัฐบาลเคียฟ โดยคิดเป็นมูลค่าสะสมมากกว่า 16,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะเดียวกันแหล่งข่าวความมั่นคงของสหรัฐเปิดเผยเกี่ยวกับการเตือนหน่วยงานหลายแห่งของยูเครนให้ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยและเพิ่มการเฝ้าระวังสถานที่สำคัญโดยเฉพาะหน่วยงานของรัฐและระบบโครงสร้างพื้นฐานเนื่องจากมีความเสี่ยงตกเป็นเป้าหมายของปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของรัสเซียความเคลื่อนไหวดังกล่าวของสหรัฐเกิดขึ้นไม่นานหลังนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนแรกของรัฐบาลมอสโกที่ออกมาให้ความเห็นอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับเหตุการณ์คาร์บอมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสังหารนางสาวดายาดูกินาวัย 29 ปีบุตรสาวของนายอเล็กซานเดอร์ดูกินส์นักปรัชญาการเมืองซึ่งมีแนวคิดชาตินิยมสุดโต่งและเป็นหนึ่งในบุคคลใกล้ชิดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอาชญากรรมป่าเถื่อนซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องไม่สมควรได้รับการอภัยและความเมตตา ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็นติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16:00 น.ทาง Dailynews Online